Dolce Vita สวัสดีทุกท่านจากประเทศไทยค่ะ ตอนนี้อยู่ที่กทมแล้วนะคะ สมัยเด็กๆเนี่ยคุณเฟเดเล่นหลายกีฬามากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเทนนิส ฟุตบอล ว่ายน้ำ และก็เหมือนเดิมค่ะ ซุกซนเหมือนเด็กเห็นลูกฟุตบอลไม่ได้ สมัยเด็กๆเนี่ยเฟเดเล่นตำแหน่งโกค่ะ ไม่ค่อยได้วิ่งเพราะน้องขี้เกียจ พักโรงแรมแถวห้วยขวางนะคะ ช่วงเช้าเนี่ยก็ไม่ได้ซื้ออาหารเช้าที่โรงแรมเช่นเคยค่ะ ออกมาทานกาแฟข้างนอก ร้านกาแฟนี้ที่จอดรถกว้างมากๆค่ะ ติดๆกันเนี่ยเป็นร้านบรันช์นะคะ แล้วก็ช่วงเย็นจะเปิดเป็นร้านอาหารด้วยค่ะ ร้านสเต็กเฮาส์ คุณเฟรดี้สั่งคาปูชิโน่ร้อนเช่นเคยค่ะ ในช่วงเช้าแป้งทานเป็นกาแฟนมลาเต้ ที่ร้านมีนมให้เลือกด้วยนะคะ ถ้าไม่ทานนมวัวก็ใช้เป็น milk oat ได้ค่ะ ร้านกาแฟที่กรุงเทพเนี่ยหาที่จอดรถยากมากๆเลยนะคะ แต่ว่าร้านนี้ที่จอดรถเนี่ยจอดรถบรรทุกได้ด้วยนะคะ ช่วงเช้าคุณเฟเดจะว่างค่ะ แต่ว่าช่วงบ่ายเนี่ยเฟเดต้องทำงาน เพราะว่าตรงกับเวลาช่วงที่ยุโรปเป็นตอนเช้าพอดี ผมน้องเฟเดเริ่มยาวแล้วค่ะ วันนี้เราพาน้องเฟเดมาตัดผมกันนะคะ พาน้องมาตัดร้านนี้ค่ะ ตัดง่ายๆรวดเร็ว 150 บาท ชื่อร้าน Easy Cut ค่ะ ช่างเยอะมากๆ มาถึงไม่ต้องรอคิวเลยค่ะ พิกัดร้านนี้สาขานี้จะอยู่สถานีรถไฟพระราม 9 ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเมโทรมอลล์ค่ะ ตอนเราเข้าร้านทำผมเนี่ยเฟเด้ไม่เคยไปเฝ้านะคะ แต่พอเฟเด้ตัดผมเนี่ยเราต้องมานั่งเฝ้า ไม่รู้มีแฟนยังไงนะคะ feel เหมือนมีลูกเลยค่ะ เดี๋ยวนี้เราออกมาทานร้านอาหารแถวๆประดิษฐ์พัฒน์นะคะ เป็นร้านอาหารที่ได้มิชลินไกด์ด้วยค่ะ กรุงเทพชีวิตที่ดีที่ลงตัว ถ้าจะเดินทางด้วยรถนะคะ ต้องเผื่อเวลานิดนึงค่ะ เพราะว่ากรุงเทพรถติดมากๆ เฟเดบอกว่าขับรถในกรุงเทพนี่เหมือนออกสนามรบเลยค่ะ เพราะว่าต้องสู้กับมอไซค์ที่ขับสวนไปสวนมา ค่อนข้างต้องระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ ช่วยกันดูทาง เรามาถึงร้านอาหารร้านนี้แล้วนะคะ ร้านพริกหยวก ร้านอาหารไทย homemade ค่ะ ที่เน้นขายอาหารใต้นะคะ รสชาติแซ่บจัดจ้าน และที่สำคัญเขาเคลมว่าเขาไม่ใส่น้ำมันหอยแล้วก็ผงชูรสด้วยค่ะ
Different taste.
เป็นร้านอาหารไทยที่เปิดมาอย่างยาวนานนะคะ เกือบ 20-30 ปีแล้วค่ะ พื้นที่กว้างขวางค่อนข้างใหญ่นะคะ เพราะว่าร้านอาหารแห่งนี้เนี่ย renovate มาจากโรงเรียนอนุบาล ที่คนแถวนี้เขาทราบเป็นอย่างดีค่ะว่าชื่อโรงเรียนเรวดี ภายในก็จะมีหลายโซนนะคะ เวลาจองโต๊ะต้องดูโซนให้ดีด้วย
You can try Thai food, but like
ภายในร้านอาหารเนี่ยก็จะมีขายสินค้าเบ็ดเตล็ดด้วยนะคะ สินค้างาน handmade
you don't trust.
I don't know if I can place her in the kitchen because the food is so
ร้านนี้เป็นร้านอาหารแบบจริงๆจังๆนะคะ ไม่ใช่ร้านบาร์นั่งค่ะ ก็เลยทำให้ปิดเร็วนิดหน่อย เปิดตั้งแต่ 11 โมงค่ะ ปิดตอน 3 ทุ่ม
อันนี้อะไรอ่ะ
เนื่องจากร้านเนี่ย renovate มาจากโรงเรียนอนุบาลนะคะ ก็เลยทำให้ยังมีอุปกรณ์พวกโต๊ะเก้าอี้เซตของเด็กอยู่เลยค่ะ ยังมีสนามเด็กเล่นด้วยนะคะ ถ้าใครมากับลูกๆหลานๆหรือเด็กเล็กเนี่ยเหมาะมากๆเลยค่ะ
But actually, they opened a very good restaurant in California, three Thai restaurant. And what they told maybe like
วันนี้เรามีนัดทานข้าวกับคุณวรพันธ์นะคะ มาปรึกษาเรื่องการสร้างร้านบาร์ค่ะ เพราะว่าเฟได้อยากจะเปิดบาร์ที่ไทยนะคะ ก็เลยมองหาทำเลแล้วก็ความเป็นไปได้ในการเปิดกิจการ
Safe, right? About the stuff.
แต่คุยไปคุยมาเนี่ยไม่รู้ว่าจะ work หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปค่ะว่าแป้งจะมีบาร์เป็นของตัวเองที่ไทยหรือเปล่า ส่วนแป้งเนี่ยก็ปล่อยให้ผู้ใหญ่คุยกันค่ะ นั่งทานข้าวอย่างเดียวเลย เพราะว่าอาหารอร่อย
Very good.
มาก
But spicy, yeah, this one.
เมื่อคืนตอนเย็นนี้คุณเฟเด้แทบจะไม่ทานอาหารอะไรเลยนะคะ เช้านี้ก็เลยคะยั้นคะยอแป้งให้พามาทานร้านอาหารร้านโปรดของคุณเฟเด้แถวสีลมกันค่ะ ร้านทงคัตสึที่กรุงเทพเนี่ยมีเยอะมากๆเลยค่ะ แต่ว่าร้านนี้เนี่ยพิเศษคือเป็นร้านเล็กๆค่ะที่ได้บรรยากาศอบอุ่น แล้วก็เชฟคนญี่ปุ่นเนี่ยเป็นคนทอดหมูเองด้วย ตัวร้านเนี่ยอยู่แถวๆสีลมสุรวงศ์ค่ะ สามารถจอดรถได้ที่โรงแรมตะวันนา เราสามารถนำบัตรจอดเนี่ยมาสแตมป์ที่ร้านจอดรถฟรี 2 ชั่วโมงด้วยค่ะ เฟได้เป็นคนเลือกทานมากค่ะ และหนึ่งสิ่งที่เฟได้ทานได้นะคะ ก็คือทงคัตสึร้านนี้ เพราะว่าเชฟเนี่ยทอดเองจานต่อจานเลยค่ะ ทำใหม่ๆสดๆร้อนๆ เลยทำให้หมูเนี่ยกรอบเป็นพิเศษ แล้วเครื่องดื่มที่เนี่ยเสิร์ฟด้วยแก้วที่แช่เย็นค่ะ ก็เลยทำให้เบียร์เนี่ยอร่อยเป็นพิเศษอีกด้วย ส่วนแป้งเนี่ยขอโบกมือลาหมูทอดนะคะ ขอเป็นกุ้งทอดแล้วกันค่ะ เพราะตั้งแต่มาไทยเนี่ยทานเมนูทงคัตสึบ่อยมากไหนจะซูชิอีก
The Japanese.
Which one?
แต่คุณเฟเด้ก็ยังคงคอนเซปต์คลาสสิกเหมือนเดิมค่ะ
The Japanese?
เพราะหนุ่มคลาสสิกก็เลยสั่งเมนูทงคัตสึคลาสสิก
Ah, oh, I'm not ready to drink a lot.
แป้งกับเฟเด้เนี่ยเวลาไปทานร้านอาหาร
<laughs> I'm not keen.
ถ้าร้านมีโต๊ะบาร์ให้นั่งดูเชฟทำอาหารไปด้วยแบบเนี้ยจะชอบเลือกไปนั่งค่ะ เพราะว่าเราสองคนเนี่ยอยู่ด้วยกันตลอดตัวติดกันมากค่ะ จึงไม่ค่อยมีเรื่องที่จะคุยกัน ถ้ามีโอกาสไปข้างนอกหรือว่าทานอาหารที่ร้านอาหารเนี่ยก็จะเลือกเป็น chef's table ค่ะ เพราะว่าจะได้มีคน entertain เราไปด้วย ไม่ต้องมานั่งนึกหัวข้อที่จะคุยกันให้หายเบื่อก็ดูเชฟทำอาหารไปเพลินๆค่ะ
Very good.
แต่ก่อนที่ยังไม่มีโซเชียลมีเดียเนี่ยร้านนี้เป็นร้านลับค่ะ ไม่ค่อยมีคนมา กลุ่มลูกค้าก็จะเป็นพนักงานออฟฟิศค่ะ เลิกงานแล้วก็จะมาทานอาหารแถวเนี้ยคนญี่ปุ่นก็เยอะนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยโลกโซเชียลเรามันไปไวมากค่ะ แป๊บๆเดียวร้านลับก็ไม่ใช่ร้านลับอีกต่อไป ใครที่จะมาหลังเที่ยงนี่ต้องโทรจองก่อนนะคะ เพราะว่าหาที่นั่งยากมาก วันนี้คุณเฟนได้มีประชุมถึง3 ทุ่มนะคะ ช่วงอาหารเย็นแป้งเลยออกมาทานคนเดียวค่ะ แป้งขึ้นรถไฟฟ้าไม่ค่อยเป็นนะคะ หลงทางอยู่ตลอดก็เลยมาถึงก่อนเวลานัด ขออนุญาตสั่งอะไรมาลองท้องเบาๆค่ะ ก่อนที่เพื่อนจะเลิกงาน ใครมาถึงก่อนมีสิทธิ์สั่งอะไรทานก่อน แต่ว่าหารเท่านะคะ ช่วงกลางวันนี้เรามาทานอาหารแถวสีลม ช่วงเย็นก็กลับมาที่สีลมอีกแล้วค่ะ แต่ก่อนร้านหมูกระทะเนี่ยจะเป็นร้านบุฟเฟ่ต์ซะส่วนมากใช่ไหมคะ เป็นร้านใหญ่ๆที่นั่งเยอะๆ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเทรนด์การทานหมูกระทะได้เปลี่ยนไปแล้วค่ะ เพราะว่าเราสามารถทานหมูกระทะได้ทุกวัน ร้านหมูกระทะสมัยนี้ก็เลยทำเป็นแบบคาเฟ่ค่ะ มีที่นั่งน่ารักน่ารักตกแต่งร้านสวยๆ มีวงดนตรีให้ฟัง แล้วก็มีสถานที่จิบเบาให้ปาร์ตี้สังสรรค์กัน ไม่อยู่ไทยจริงๆจังๆแค่ไม่กี่ปีเนี่ยอะไรๆก็เปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะ ร้านอาหารคาเฟ่เปลี่ยนใหม่เยอะมาก ร้านนี้เพื่อนก็แนะนำมาค่ะ เพราะแป้งเองก็ไม่รู้จัก นัดเพื่อนไว้2คนค่ะ คนแรกมาถึงแล้วนะคะ เป็นเพื่อนที่เรียนด้วยกันสมัยป.โทที่ขอนแก่น อันที่จริงเราเป็นกลุ่มใหญ่มากนะคะ แต่ว่าย้ายมาอยู่กรุงเทพแค่ไม่กี่คน ต้องนัดย่อยๆค่ะ นัดเป็นกลุ่มเล็กๆ ถ้านัดเป็นกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยไม่ค่อยจะสะดวกกัน เพราะว่าอยู่กันคนละมุมเมือง เพื่อนมาครบก็สั่งหมูกระทะมาย่างกันค่ะ ย่างไปด้วยขำไปด้วยนะคะ นานๆทีเจอกันก็มีเรื่องอัปเดตกันเยอะเลยค่ะ หัวเราะไม่หยุดเลย
ต้องดิบๆเดือด
นั่งย่างมันไม่ฟินค่ะ ก็เลยยืนย่างกันค่ะ ร้านจะมี2ชั้นค่ะ แต่ว่าไฮไลท์จะอยู่ชั้นบนค่ะ เพราะว่าข้างบนเนี่ยเราสามารถเห็นตึกหลายๆตึกนะคะ ในกรุงเทพใจกลางกรุงเทพ แล้วก็เห็นวิวตึกมหานครได้ด้วยค่ะ
อุ้ยตายแล้วผิดกฎหมายเหรอ น้องเอิร์ธเอาเข้าตรงนี้นะ
อิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวลงไปเช็คบิลด้านล่างนะคะ ตกลงกันว่าจะไปตามล่าหาของหวานกินค่ะ เดี๋ยวเราทำการเดินเท้าไปที่สีลมเอทนะคะ ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีค่ะ ถือเป็นการเดินย่อยไปด้วย เพราะว่าเราทั้ง3คนเนี่ยต้องนั่งรถไฟฟ้ากลับไปคนละทางค่ะ ก็เลยตกลงกันว่าจะไปที่สีลมเอทเพราะว่าติดสถานีรถไฟ
โอ้ไม่ได้เหี้ย
มีเพื่อน2ใน3กำลังลดน้ำหนักอยู่นะคะ ก็เลยสั่งไอศครีมมาแบ่งกันทาน เอาจริงๆเจอเพื่อนนี่แทบจะไม่ได้คุยกันเลยค่ะ ตบมุกกันโบ๊ะบะโบ๊ะบะขำไปประมาณ 80% คุยเรื่องมีสาระแค่ 20% อยู่ไทยเนี่ยแป้งมีเพื่อนเยอะมากค่ะ พอย้ายไปอยู่อิตาลีเนี่ยไม่มีเพื่อนก็เลยเริ่มเหงา เริ่มบ่นกับเฟเด้บ่อยขึ้นบ่อยขึ้นแล้วค่ะว่าอยากย้ายกลับมาอยู่ที่ประเทศไทย เพราะเวลาที่เราโตขึ้นนะคะเริ่มแก่ขึ้นเนี่ยเราจะไม่ค่อยอยากรู้จักคนใหม่ๆ กว่าจะหาคนที่คลิกกับเราได้ คนที่เข้ากันได้สามารถคุยกันได้ทุกเรื่อง มันไม่เหมือนตอนเด็กๆอะค่ะที่ไปเริ่มต้นเรียนห้องใหม่ก็มีเพื่อนแล้ว ด้วยความที่ไร้เดียงสาของความเป็นเด็กอะค่ะ มันก็เลยทำให้การสร้างมิตรภาพสำหรับเพื่อนง่ายขึ้น แต่พอมาตอนโตนี่แหละค่ะ พอเราเริ่มเรียนรู้ชีวิตมากขึ้น มีเหตุผลมากขึ้น การที่เราจะเปิดใจคุยกับใคร หรือว่าเป็นเพื่อนกับใครได้จริงๆเนี่ย จะต้องหาคนที่แมทช์กับเราได้จริงๆนะคะ ได้เวลาแยกย้ายค่ะ คนนึงนั่งวินมอไซค์กลับแล้วนะคะ เดี๋ยวเราสองคนเนี่ยแยกกันนั่งรถไฟคนละสาย อยู่กรุงเทพก็เที่ยวห้างทานอาหารไม่ค่อยได้ไปไหนเลยค่ะ Dolce Vita EP นี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มาดูกันว่าเราจะไปทำอะไร